กล่าวถึงโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มีอาคารเรียนเก่า และในอาคารเรียนนั้นมีห้องเรียนที่ถูกปิดตายมานานหลายปี เพราะมีข่าวลือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุในห้องนั้น และนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นั่นก็ไม่เคยได้ไปเรียนที่ห้องนั้นเลย ทุกวันนี้ห้องเรียนนั้นก็ยังคงถูกล็อกไว้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายรุ่น นักเรียนก็ยังแอบพูดถึงห้องนั้นกันเสมอ โดยเฉพาะช่วงเย็นหลังเลิกเรียนที่อาคารเก่านี้มักจะเงียบผิดปกติ เคยมีนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งเล่าว่า ตอนค่ำๆเมื่อเดินผ่านห้องเรียนห้องนั้น มักจะได้ยินเสียงเก้าอี้ถูกลากเบาๆ ออกมาจากห้อง บางครั้งก็มีเสียงเหมือนพูดคุยกันออกมา คล้ายกับมีนักเรียนอยู่ข้างใน แต่พอแอบดูผ่านกระจกประตู ก็เห็นเพียงห้องเรียนว่างเปล่า โต๊ะเรียงเป็นระเบียบเหมือนมีใครมาจัดโต๊ะไว้ตลอด นักเรียนบางคนก็บอกว่าเสียงเหล่านั้นอาจเป็นแค่เสียงลมพัดทำให้เก้าอี้ขยับ หรือเป็นเพราะอาคารเก่าเลยมีเสียงแปลกๆ แต่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่กลับเชื่ออีกอย่างว่า นั่นเป็นวิญญาณของรุ่นพี่ที่เคยเรียนอยู่ในห้องนั้นยังไม่ไปไหน โดยห้องเรียนห้องนั้นมีตำนานอยู่ว่า เมื่อหลายปีก่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเป็นเด็กเรียนดี เล่นดนตรีเก่ง และเป็นหัวหน้าห้องอีกด้วย ทุกคนรักและเคารพเขา เพราะเขาเป็นคนร่าเริงและชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่แล้ววันหนึ่ง ในช่วงใกล้สอบปลายภาค พี่เขายังคงอยู่ที่โรงเรียนจนดึกดื่น เพื่อซ้อมกีตาร์และอ่านหนังสือเตรียมสอบ อีกทั้งวันนั้นยังเป็นเวรของพี่เขา พี่เขาจึงอยู่ทำเวรอีกด้วย เขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องเรียนห้องนั้น ในคืนเดียวกันนั้นดันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่อาคารเรียน ไฟดับทั้งตึก พี่เขาพยายามวิ่งออกมา แต่ประตูห้องดันถูกล็อกจากด้านนอก เพราะภารโรงเข้าใจว่าในห้องไม่มีคนอยู่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนๆและคุณครูเปิดประตูห้องเข้ามา และได้พบเจอพี่ พี่เขาได้จากไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมาห้องนี้จึงถูกปิดตายไม่เปิดให้นักเรียนใช้ และกลายเป็นตำนานที่เล่าต่อกันว่าวิญญาณของพี่เขายังคงอยู่ในห้อง แม้ไม่ได้มาหลอกใครแต่บางครั้งจะมีเสียงกีตาร์เบาๆ หรือเสียงเก้าอี้ถูกเลื่อนราวกับมีใครบางคนยังนั่งทำเวรอยู่